นี่อะไร นี่อะไรอ่ะ โอ้ ที่แปรงฟัน ที่แปรงฟันครับ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ที่นิ้ว นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เป็นปุ่มๆเล็กๆ เอาไว้แปรงฟันแมวนะ พอแปรงเสร็จก็แคะขี้หูต่อ เอ๊ะ หรือเราจะแคะขี้หูก่อนแปรงฟัน อืม อืม เนี่ยแปรงฟัน กาฟิวต้องแปรงฟันนะลูก อืม สดชื่นไหม <laughs> โอ้โห สะอาดเลย สะอาดเลยครับ ต้องเช็ดให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็แคะหูต่อ <laughs> แคะหูต่อ อู้ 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 หม่าม้าเนี่ย หม่าม้าทำอะไรของหม่าม้าเนี่ย กลับ กลับด้าน กลับด้าน อ่ะ กลับด้าน สะอาดของแท้ อืม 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 หูอาดแล้ว หูอาดแล้วครับ ไป หูอาดแล้วก็ไป ไม่กัด ไม่กัด ไม่กัดครับ ไม่เอา ไม่กัด มานี่มา